ช่วงวิทยาการน่ารู้
สวัสดีครับวิทยากรวิทยาการวิทยาศาสตร์ตุ๋ยครับ
ค่ะ วิทยาศาสตร์การค่ะ
วันนี้เรามีอะไรเอ้ยเสื้อกาวไม่ใส่
ก็มองเห็นจะไปเที่ยวกัน
ไม่ได้ไปเที่ยวจะไปทำงานนะครับเราจะไปที่ Fortune Town เยาฮันกันนะฮะวันนี้นะครับซึ่งเราจะมีงานอะไรครับ
เราจะมีงานนะคะ แคมป์เยาวชนและการแข่งขันหุ่นยนต์
อัตโนมัติ
อัตโนมัติ I-BOT หรือเรียกว่า I-BOT นะคะ ตอน Running Thailand นะคะ
หมายความว่าหุ่นยนต์มาแข่งขันกันวิ่งนะฮะ
ใช
วิ่ง่ให้ตรงเส้นสีดำหุ่นยนต์จะต้องหลบสิ่งกีดขวางด้วยจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ
ใช่ ไปดูกันเลย
เดี๋ยวจะนำพาไปนะครับ5 4 3 2 ไป
เฮ้ย
โอ้โห งานนี้มีหายตัวได้ด้วยเหรอ งั้นเราไปตามลุงตุ๋ยกับพี่การที่ฟอร์จูนเฮาส์ยาฮันกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวแก้วหายไปไหนอะแก้วหายไปไหนอะ
มาแล้วมาถึงแล้วนะคะ
มาแล้วนะครับมาแล้วโอ้โหสถานที่แปลกมากเลยที่ไหนเนี่ย
คือที่นี่คือ
อ่านดิ
I-BOT
ไอ้บอร์ดชื่อรายการนี่ Fortune Town เนี่ย
แคมป์ I-BOT Fortune Town I-BOT Camp Running Thailand
เกี่ยวกับหุ่นยนต์นะครับเป็นแคมป์ก็แบบว่ากลุ่มทำหุ่นยนต์พอทำเป็นหุ่นยนต์แล้วก็ running วิ่ง
วิ่ง
แข่งวิ่งแข่งหุ่นยนต์วิ่งไปดูกันเลยดีกว่าไหม
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะเจ้า
น้องๆนะครับสวัสดีนะครับยินดีด้วยกับการแข่งขันอันนี้นะฮะเป็นการแข่งขันค่อนข้างงงมากเลยต้องใช้คอมพิวเตอร์ประกอบด้วยมันยังไงฮะ
จริงๆเนี่ยจะเป็นในชิ้นส่วนของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งเป็นการประมวลผลในระดับเล็กใช่ไหมครับ ทีนี้ เราจะต้อง ทำการสั่งข้อมูลให้หุ่นยนต์ทำในสิ่งที่เราต้องการนะครับ โดยการที่เราจะสั่งข้อมูลตัวนี้เนี่ยเราจะต้องสั่งผ่าน โน้ตบุ๊กหรือ PC เพื่อเขียนโปรแกรมขึ้นมา control บังคับนะครับ บังคับให้หุ่นยนต์ทำตามที่เรา สั่งเอาไว้ครับผม
ทีนี้เนี่ยมันเดินอยู่บนเส้นสีดำเนี่ยมันเดินอยู่บนเส้นสีดำได้ยังไงมันบังคับทิศทางได้ไง
ครับผมเราก็ใช้หลักการของ การสะท้อนแสง เราใช้แสงในการควบคุมว่าถ้าแสงเข้ามาสะท้อนออกมาเนี่ยเป็นสีดำ หรือเป็นสีขาวเพื่อส่งสัญญาณไปว่า จะ บังคับยังไง ซึ่งอันนี้เราจะมีเทคนิคในแต่ละกลุ่มนะครับว่าจะทำยังไงให้มันเดินไปตามเส้นนะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าเวทีที่มีสนามแข่งขันครับ
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ พี่ๆทั้งหมดนะคะเขาก็จะขึ้นมาตรงเวทีนะคะแล้วก็มาเริ่มแข่งขันกันแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราไปดู ตอนที่พี่ๆเขาซ้อมกันเลยดีกว่าค่ะถ้างั้นเราไป
ซ้อมหุ่นยนต์นะฮะซ้อมหุ่นยนต์
ซ้อมหุ่นยนต์นะคะ ไปกันเลย
ตกลงไอ้หุ่นนี้มันเดินด้วยอะไรฮะ
ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ครับ
แล้วตอนนี้คอมพิวเตอร์ไม่ต้องมายุ่งแล้วใช่ไหมฮะ
ครับตั้งโปรแกรมไปแล้วครับ
ตั้งโปรแกรมไว้แล้วที่ตัวหุ่นเลยนะ
ครับ
ใช่ใช่
อันนี้ยังมีข้อผิดพลาดอะไรครับ
มันไม่หยุดตรงจุดสุดท้ายอะค่ะ ที่มันควรจะหยุดมันหยุดก่อน
จุดสุดท้ายอยู่ตรงไหนฮะ
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
อ่า
หยุดก่อน
โอเค
สวัสดีครับ
วางสนาม
สวัสดีครับ
ลงแล้ว
อาจารย์บุญชนะนะครับ
ครับ ครับจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับเป็นอาจารย์
องค์ประกอบสนามของเรา จะมีทั้งหมด4 สนาม
ที่ปรึกษาชุมนุม robot ที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
เปิดรับสมัครนักเรียนทั่วประเทศโดยผ่านอินเทอร์เน็ต
ฮัลโหล อ่ะโอเค
และผ่านทางหนังสือเชิญ แล้วเขาสมัครเข้ามาแล้วก็คัดเลือกมานะครับประมาณ
เปลี่ยนเรื่องกันลง
50 คนจาก
ทั่วประเทศนะฮะ
ทั่วประเทศครับ
ทำไมหุ่นยนต์เหมือนกันหมดทุกตัวเลยคะ
อ๋อจริงๆก็คือเราเนี่ยนะครับเราได้ทำการอบรมตั้งแต่วิชาคอมพิวเตอร์ mechatronic mechanic control แล้วก็พื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดเป็นพื้นฐาน แล้วเรานำความรู้ทั้งหมดนำบูรณาการมา เขียนแล้วก็อะไรนะครับการจัดการระบบ system ของหุ่นตัวนั้นเนี่ยทำงานให้ได้ แต่ถามว่าถ้าให้หุ่นต่างคนต่างทำกันมาเนี่ยเราจะใช้เวลามากกว่านั้นอีกเยอะ อันนี้ก็คือเหมือนเขาระดมความรู้ที่เขามีอยู่นะมาตกผลึก
อ๋อ
ใช้คำว่าตกผลึกดีกว่า
ใช้มาตรฐานเดียวกันหมด
ใช่ครับ แล้วตกผลึกของความรู้
แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะ
มีความทักษะมากกว่ากัน
ทักษะอยู่ตรงไหนฮะเขาต้องทำอะไรที่มันแตกต่างกันฮะ
ก็คือการเขียนโปรแกรมและการโปรแกรมลงไป และการทักษะของเรื่องของโจทย์เรื่องของเขาเรียกอะไรนะครับ การจัดการโปรแกรมในตัวหุ่นนั้นๆ
เชื่อว่าปัจจุบันคนไทยนะครับเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลก แต่เสียโอกาสอย่างเดียวก็คือ น้องๆไม่มีโอกาสได้มีเวทีในการแสดงความคิดสร้างสรรค์ค่าย I-BOT เนี่ยนะครับเป็นการส่งเสริมให้น้องลองมาคิดลองผิดลองถูกร่วมกัน วันหนึ่งนะครับ ทำไมเด็กไทยจะทำ Facebook ไม่ได้ทำไมคนไทยจะทำโทรศัพท์อย่างโนเกียขอโทษทีครับซัมซุงหรือว่าอย่าง iPhone ไม่ได้ ตรงนี้แหละครับเวทีความคิดสร้างสรรค์ วิศวลาดกระบังก็ขอเป็นจุดเริ่มต้นในการจุดประกายให้น้องๆคนไทยรุ่นใหม่ มีโอกาสได้นะครับ ขัดเกลาความคิดสร้างสรรค์มีเวทีการแสดงออกตรงนี้ครับ
ลากันเพียงแค่นี้นะครับสำหรับฟอร์จูนทาวน์ยาวฮันนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเรากลับไปที่สตูดิโอกันเลยนะคะ เพราะตอนนี้รายการก็ยังไม่จบทางนั้นเรากลับไปกันเลยค่ะ
กลับกันเลยนะครับ
หนึ่งสองสาม
1 2 แม่สนุกกันเปล่า
สนุกมากเลยค่ะค่ะเยาวชนไทยเนี่ยนะคะก็เก่งมากๆด้วยค่ะ
ใช่
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือแก้วไม่ได้กลับมาด้วยเหรอคะ
ก็มองหาอยู่เนี่ยอ้าวแก้วไม่ได้กลับมา
แก้ว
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 อ้าวมานู่นแล้ว
ไม่ได้ทิ้งไม่กระโดดกลับมาเองนะ
จักรยานนี่ขโมยเข้ามา
ไม่
ของใครอะ
ของใคร
ไปเช่ามา ขอขอบคุณลุงตุ๋ยและพี่การที่มาให้ความรู้ในช่วงวิทยาการน่ารู้แบบเด็ดๆจริงๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย